สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็น้องส้มนะคะ กลับมาทำคลิปนะคะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็วันนี้น้องส้มจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูกันนะคะ ซึ่ง ตื่นเต้นมาก แล้วก็ได้แอบแกะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แอบแกะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ น้องส้มเนี่ยนะคะ ติดตามพี่แพร Vatanika มาตั้งแต่คลิปวิดีโอแรก จนคลิปวิดีโอสุดท้ายดูทุกคลิปวิดีโอเลย จนเห็นพี่แพรนะคะทำลิปสติกออกมาเป็น Vatanika Beauty ซึ่ง ฉันกรี๊ดมาก เพราะว่าฉันเป็นคนที่มีลิปสติกเยอะมากนะคะ ก็เลยกดสั่งมาเพราะว่า I love ลิปสติกมากเลยนะคะ ก็เลยกดสั่งมาเลยนะคะ นี่คือกระโปรงกระเป๋าอะไรยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ไปหยิบ พัสดุมา นี่จ้ากล่องเขาเป็นกล่องสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องสีแดงแบบนี้เลยค่ะนะคะ เป็นแบรนด์ของพี่แพร Vatanika นั่นเองนะคะ ก็คือ Vatanika Beauty อาจจะพูดวนๆหน่อยนะเพราะตื่นเต้นมาก แอบแกะไปแล้ว แล้วก็ทำเป็นเหมือนว่ามาแกะให้คนดูอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> สิ่งที่น้องส้มสั่งมานะคะ ก็จะเป็นลิปสติกสองแท่งนั่นเองนะคะ ภายในก็จะมีนี่เลย Kissing with Power Vatanika Beauty นะคะ อันนี้น้องส้มได้เช็ด ลิป ออกไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมีเป็นการ์ดนะคะหนึ่งใบนี่เลย เป็นรูปพี่แพร Vatanika นะคะ แล้วก็ข้างหลัง Don't forget beauty belong to you นี่ แล้วก็เป็นรอยลิปสติกของพี่แพร Vatanika I love มากอ้าวชอบนะคะ กดสั่งมาสองแท่งค่ะ ซึ่งลิปสติกที่พี่แพรออกมานะคะ ก็จะมีเป็น Liquid Matte นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็น Ultimate Glam Hero Lipstick Lipstick นะคะ ก็คือจะมีความเป็นเนื้อ creamy นิดนึง แล้วก็มี gloss ซึ่งสวยมาก ส้มพยายามตามหาลิปสติกที่เป็นสีนูดจริงๆ เป็นนูดที่ทุกคนทาได้ เป็นนูดที่ไม่ป่วย ซึ่งน้องส้มได้เจอแล้วค่ะ นี่เลย ฉันยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ วันนี้ฉันทาไปทำงานมาด้วยนะคะนี่ นะคะ packaging คือดีงามพระรามแปดมากแม่ แท่งนี้นะคะ เป็นสี Very Vatanika นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นสี signature นะคะ ของพี่แพรนะคะ ตัวนี้ จะมีสองด้านก็คือจะมีนี่เลยลิปสติกด้านบนนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น gloss ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะทา เปลือกตาได้ด้วยนี่นะคะ แท่งนี้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ควรค่าแก่การลงทุน เพราะ ส้มรู้สึกว่ามัน มันพรีเมียม แล้วมันแบบ made in Italy อ่ะ ไม่เข้าใจปะ เนาะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาลองกันให้ลองลองแบะลองให้ดูกันนะคะนี่ อืม เด้อค่ะ แล้วสีลิปคือ กบสีมิดภายในแบบ ปาดเดียวอะ เนี่ย อะยังไงอะ อะ บอกสิว่าไม่สวย สวยปะ สวยมาก แล้วคือถ้าอยากให้มันฝอไปกว่านี้นะคะ ซึ่ง ฝอไปกว่านี้เราก็ต้องเติมนี่เลยค่ะ กอด นี่ ยังไงไหนเล่าก่อน สวยปะ ไม่มีได้หรอ แวรี่ Vatanika ปะเนี่ย สิ่งหนึ่งเอาไว้ใช้ อีกสิ่งเอาไว้โชว์นะคะ เข้าใจปะ เนี่ย คือสวย เป็นนูดที่แท้จริง เป็นนูดที่แบบ ไม่ป่วย เป็นนูดที่ทาได้ กลางวันคือไม่ป่วย ไม่มีใครทัก คือดี แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ที่ส้มจะแนะนำให้ทุกคนมีเลย ก็คือสีนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบ liquid matte นะคะ เป็น liquid matte ก็เป็นจิ้มจุ่ม matte นะคะ มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นสี ห้าสอง เนาะ เป็นสี Bro to Me นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาลองทาให้ดู ซึ่งส้มเป็นคนที่ไม่ค่อย คือแทบจะไม่มีลิปสติกสีแดงเลย ไม่มีเลย มีแต่ที่เป็นแท่งจิ๋วของ Dior ที่เขาแถมมาให้ แล้วเราก็แบบไม่ได้ใช้ทาด้วย ใช้แบบว่าแต้มแบบ กบสีตาค้ำอะค่ะ ไม่ได้ใช้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมาลอง สีแดงอันนี้ให้ดู เพราะว่าเราไปดูรีวิวมาแล้วอะ ส้มรู้สึกว่าสีเนี้ยส้มยังไม่มี แล้วก็ดูเป็นสีแดงที่สวยดี แล้วก็แบบ คือพี่แพรอะเปิดตัวมาด้วยสีนี้ แล้วเรารู้สึกว่าฮะ ต้องมีแอะ เออ ต้องมี อ่ะ ต้องมีก็เลยแบบ <laughs> กดมาเลยนะคะ จะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะมาลองกันให้ดู คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ แต่ก็แบบ อยากมารีวิวให้ทุกคนไปตามๆกันจริงๆ คือ คนมีอ่ะ นะ ที่มี นี่ มาแบบหัว หัว หัวแปรงแบบนี้ อันนี้เขาเรียกหัวแปรงปะ ก็คงจะใช่แหละ นี่นะคะ อุ๊ย โชคดีจังเลยที่ม่านเป็นสีเข้มนะคะ นี่ ไม่ต้องเอามือแบบนี้ ไอ้เห็นไหมคะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้ เป็นแบบ ซึ่งจะเป็น เป็นแปรงเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์เลย แล้วคือแบบ พันสองห้าสิบ กับคุณภาพ ซึ่งไม่รู้ว่าจะใช้หมดเมื่อไหร่ เนี่ย ฮะ ดีนะ คุ้ม อ่ะ ลองทาก่อน จะถามว่าเวอร์ เพราะลองแล้ว ลองไปแล้ว แล้วรู้สึก ปิ่ม อิ่มเอม แล้วรู้สึกว่าเงินที่เสียไปมันคุ้ม นี่นะคะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตดูกระจกนะ เกลือเนื้อแม่ เอาทาก่อนนะค่อยพูด ไม่รู้จะพูดคำไหน อันนี้คือแดงที่เห็นปะ ฟันขาวค่ะ เฮ้อยังไง สวย คือเป็นแดงที่สวย สวยมาก แล้วรู้สึกปิ่มมาก ใครอยากจะไปตามตามไปตามตามกันได้เลย มีขายที่ Lazada ที่เดียวนะคะ ถ้าเป็นออนไลน์เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบ เคาน์เตอร์ ตามเคาน์เตอร์นี่ส้มไม่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาจะ เขาตั้งที่ไหนบ้าง เพราะว่าตอนนั้นคือสมองเบลอไปแล้ว คือได้ยินว่า Lazada ก็กดสั่งเลย แล้วก็เลือกมานี่ สวยปะ แห้งแล้ว แห้งแล้วจ้ะ แห้งแล้วจ้ะ แล้วแบบ เบาปากมาก ดูดิ กบสีปากเรามิดแล้วคือเบาปากมากทุกคนแบบ มันเป็นแมทที่แบบ ผู้ดี แล้วเป็นสีแดงที่แบบ Vatanika ไม่เอาไหวหรอ ไม่ไหวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้ไปตามๆกันได้ที่ Lazada ฉันบอกเลยว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณควรจะมี เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อป้ายอ่ะแบะแบะเพื่อป้ายยาให้กับคุณ ไปตามกันได้ที่ Lazada นะคะ กด search เข้าไปคำว่า Vatanika Beauty ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาเลย มีหลายเฉดสีมาก แต่ว่า ส้มก็ลิปสติกเยอะแล้ว แล้วก็เลยพยายามเลือกสีที่แบบ เป็นสีที่แบบว่าดูเป็นพี่แพรจริงๆ ก็เลยเลือกได้มาสองสีนะคะ ก็คือสี Bo to Me เป็น Liquid จุ่ม matte แบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะได้แบบนี้บ้างนะคะ ก็ ไปตามๆกันได้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ Lazada ก็จะมีโค้ดลดราคาอะไรแบบต่างๆมากมาย ฉันไม่ได้รับ รีวิวฟรีหรืออะไร คือฉันเสียเงินเอง ฉันตามของฉันเอง ฉันปิ่มมากนะคะ ไปตามๆกันได้นะคะ ส่วนวันนี้น้องส้มไปนอนแล้วค่ะ วันนี้ก็ทำคลิปดึกแล้วนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน ไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวตัวไหนอีกนะ บ๊ายบายค่ะ